ครับผมวันนี้วันที่ 6 เมษายน 2567 นะครับวันนี้ผมก็มาอยู่ที่บ้านหนองรีตำบลชำรากอำเภอเมืองจังหวัดตราดนะครับมาสวนเศรษฐเก่งอีกเช่นเคยนะครับวันนี้เขาจะมีการตัดทุเรียนกันแล้วนะครับ ท้ายปีแล้วนะครับผมจะพามาดูต้นไฮไลท์นะครับอีกต้นหนึ่งนะครับซึ่งเป็นผลมาจากการใช้ผลิตภัณฑ์ของชาร่านะครับตลอดในการควบคุมสร้างภูมิสมดุลให้กับต้น สามารถป้องกันและก็ยับยั้งเชื้อราได้มาตลอดนะครับทั้งทางรากและก็ทางใบนะครับ นี่ฮะผล นะครับผลผลิตที่ออกมาอย่างนี้นะครับต้นนี้อยู่ประมาณ45ลูกนะครับต้นอายุ5ปีนะครับทุเรียนหมอนทองนะครับ ดกมากนะครับดกมาก หมอนทอง5ปีนะครับผม โอ้ มีลูกดกจริงๆครับลูกใหญ่มากเลยดูต้นนี้ดูต้นนี้
ใหญ่นะ
ดูต้นนี้สิครับ เห็นไหมอันนี้ดกนะครับแต่ปัญหาก็คือต้นที่มันป่วยอ่ะเป็นไฟทอปธอร่านะฮะ เชื้อราต่างๆเนี่ยมันก็จะเป็นร่องรอยเก่านะครับ แต่เราใช้ผลิตภัณฑ์ของชาร่าแล้วก็มันก็จะมีการสร้างเนื้อเยื่อใหม่แบบนี้เนื้อเยื่อดันขึ้นมาอันนี้มันเป็นสะเก็ดเก่า นะครับยังไงมันก็มีลูกได้นะฮะชาร่าเอสพัทนะครับเป็นผลิตภัณฑ์ที่สร้างภูมิสมดุลให้กับต้นนะครับเมื่อต้นป่วย แต่เราสร้างให้มันเกิดเนื้อเยื่อขึ้นมาใหม่เนาะแล้วก็ ยังไงมันก็สร้างผลผลิตให้เราได้เห็นไหมต้นนี้มีประมาณ80ลูกนะครับมี80ลูก ดกทุกต้นนะครับดกทุกต้น เห็นไหม เห็นไหมฮะต้นนี้ก็ยังดกเหมือนเดิมครับผม ดกเหมือนเดิมต้นนี้น่าจะเยอะนะ ดูสิครับ75ลูกนะฮะต้นนี้ เห็นไหม75ลูก นะครับ ครับมาดูต้นนี้นะครับต้นนี้อันนี้ดกมากเลย นี่ฮะ ต้นนี้80ลูก นะครับ80ลูกนะครับ เยอะมาก โอ้ หลังจากที่เราใช้ผลิตภัณฑ์ของทาร่านะครับควบคุมเรื่องราทั้งระบบนะครับแล้วผลมันเป็นอย่างเงี้ยอยากสอบถามเสี่ยเก่งหน่อยฮะว่าใช้ยังไงตั้งแต่เริ่มต้น
ตามฉลากข้างขวดแล้วก็ใช้ประจำ
ฉลาก <laughs> ใช้ตามฉลากข้างขวดและใช้ประจำนะครับโดยใช้ปริมาณ 20 ซีซีต่อน้ำ 20 ลิตรนะครับฉีดพ่นทั้งราก และก็ลำต้นอาบต้นนะครับ
ครับผม
หลังจากที่เราตัดทุเรียนวันนี้นะครับตัดเสร็จคุณเก่งก็จะใช้ ผลิตภัณฑ์ของทาร่า
เหมือนเดิมแต่
เหมือนเดิมนะครับก็คือ
ชุดตัดเสร็จเนี่ยเรียกชุดอาบน้ำ
ชุดอาบน้ำนะครับเพื่อป้องกันเชื้อราอันนี้เราทำมาทุกปีเนาะตั้งแต่ครั้งแรกนะครับปีอันนี้5
ทุกปีทุกปี
ปีละ ทาร่าสามารถ ใช้ร่วมกับปุ๋ยทั้งปุ๋ยเม็ด ปุ๋ยน้ำ
ฮอร์โมน
ฮอร์โมนต่างๆได้นะครับใช้เป็นตัวนำให้พืชกินปุ๋ยได้ 100% ยกเว้น เคมีก็คือยาฆ่าแมลงบางชนิดที่เป็นยาร้อนมันจะไม่สามารถเข้ากันได้ก็ให้แยกฉีดเอานะครับ เนี่ยผลที่จากการที่ใช้ทาร่าเป็นอย่างนี้ เป็นอะไรที่น่าภูมิใจเนาะ
โอเคเลย
เยี่ยมนะ
เยี่ยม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 
วันนี้ตัด
มัน
ครับ
ผ่านมา คือหมายความว่าเหตุการณ์มันคาดไม่ถึงจะได้ผลทันที
ใช่ครับ ก็ยังไงก็ขอฝากผลิตภัณฑ์ทาร่าเอสพลัสใหม่เร็วๆนี้ก็จะเป็น ทาร่าเอสพลัส Green Solution ตัวใหม่ล่าสุดนะครับการันตีจากเสเกง เยี่ยมเยี่ยมจริง
เยี่ยม
ไปเลยไปเลย ไปเลยไปเลย